ใครที่บอกว่าทำไม่ได้นะคะ ในนี้นะคะ สำหรับใครที่ทำไม่ได้นะคะ บอกในแอปเนี้ย เดี๋ยวจะสอนมาอีกทีนะคะ ให้เรานะคะเข้าไปที่แอป Play Store นะคะ ตรงนี้เลย กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า NOXL แล้วก็จะเจอข้างบนเลยนะคะ ข้างบนสุดเลย นี่ กดเข้าไปเลยค่ะ กดติดตั้งเลยค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ พอกดติดตั้งเสร็จก็กดเปิดเลยค่ะ มันก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน แล้วทีนี้เราก็เข้าไปที่แอป TikTok นะคะ แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราชอบเลยนะคะ วิดีโอนี้ กดไปที่จุด3จุดตรงนี้นะคะ ตรงนี้ กดเลยค่ะ แล้วก็กดที่อื่นๆ แล้วก็จะเจอแอปที่เราโหลดไว้นะคะ NOXLUCKY นะคะ กดเลยค่ะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวแป๊บ
อยู่กับพี่เบสเงียบหน่อย
กดตั้งหน้าจอหลักนะคะ นี่ อนุญาตให้หมดเลย แล้วก็กดตั้งค่าทันทีค่ะ กดตรงนี้นะคะ อันแรกเลย แล้วก็กดอันที่สองตรงนี้นะ กดเลย กดใช้เลยค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆเลย ใครที่ชอบก็ไปทำกันได้นะคะ ถ้าเป็นของ iPhone นะคะ ก็กดไปที่ App Store แล้วก็พิมพ์ชื่อตามคลิปเลยนะคะ ชื่อแอปนะคะ แล้วก็กดโหลดเลยค่ะ แค่นี้เองก็เสร็จแล้ว โอเคขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย